สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับนี่ฮะยินดีต้อนรับสู่สมรภูมิเดือดฮะเมื่อเสียงระฆังดังครับสิทธิชัยครับศิษย์สองพี่น้องของเรานะนักสู้เลือดไทยครับผู้ครองตำแหน่งเจ้าบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งนะท่านผู้ชมต้องเผชิญหน้ากับแมทโซ่ฮะนักรบจอมโหดจากแดนยุโรปคนนี้ครับท่านผู้ชมแต่เพียงยกแรกครับสิทธิชัยพลาดท่าครับถูกหมัดของแมทโซ่นะฮะจนร่วงลงพื้นครับโอ้โหกรรมการนับนะท่านผู้ชมทั้งสนามครับแทบระเบิดด้วยเสียงโห่ร้องครับโอ้โหว่าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวครับมาสายตาของสิทธิชัยเริ่มแบบ ลุกโชนนะครับเขาค่อยๆลุกขึ้นครับรวบรวมพลังทุกหยด ของหัวใจครับพลังนักสู้เลือดไทยครับเดือดกลับมาพังงาดอีกครั้งครับแต่มันคือการกลับมาที่โลกต้องจารึกหรือไม่ครับแม่อย่ากระพริบตานะครับเพราะหลังจากนี้ครับอาจจะมีแค่หนึ่งเดียวครับที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ครับท่านผู้ชมมาคู่นี้ในกติกาชกกัน3ยกนะฮะ มาดูเกมมาชกยกที่1ครับท่านผู้ชม
Sitthichai southpaw.
นี่ฮะสิทธิชัยเดินสาดแข้งซ้ายทักทายก่อนนะฮะอุ้ยแมสโซ่ครับเตะขวามาครับหลุดฮะดอกนี้ไม่ถึงนะฮะท่านผู้ชมมาเตะซ้ายอุ้ยเตะขวาโทษทีมาเตะนี่สิทธิชัยคืนด้วยแข้งซ้ายฮะ มา เดินเข้าหานะสิทธิชัย ดูครับ ซ้ายกับขวาครับมาเตะขวาขึ้นบนครับมาสิทธิชัยโยกหลบได้นะฮะเตะซ้ายคืนครับสิทธิชัยมานี่ฮะเตะซ้ายหนึ่งทีก็โอ้โห
Same
มาสิครับ โอ้โห
opposite stance are always so hard to fight.
ดูฮะ เดินเข้าหาครับแมสโซ่เตะขวาอีกหนึ่งดอกครับโอ้ยจิ้มซ้ายลำตัวครับมาสิทธิชัยโยกออกฮะมาบิดออก เก็บอุ้ยจังหวะเสียบเข่าซ้ายครับว่าได้เรื่องครับต่อยซ้ายคืนอีกหนึ่งดอกครับสิทธิชัยมาสวยฮะจังหวะนี้ฮะทำให้ดีครับท่านผู้ชมเตะซ้ายต่อยขวา นี่ครับจังหวะเตะซ้ายโอ้ยเตะขวาคืนครับมาแมสโซ่ไม่กลัวนะฮะไม่กลัวชื่อเสียงของสิทธิชัยนะท่านผู้ชม มา นี่ฮะ คำว่าไม่กลัวครับท่านผู้ชมดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับมาจังหวะออก หมัดนะฮะเตะซ้ายหนึ่งดอกโอ้ยเตะซ้ายสองดอกครับโอ้ยสิทธิชัยเตะหนักครับซ้ายทั้งแถบครับนี่ฮะต่อยขวาคืนแล้วอุ้ยแมสโซ่ฮะ ฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายครับฮุกซ้ายคืนด้วยหมัดซ้ายนะท่านผู้ชม มาฮะ จังหวะประคัดซ้ายครับอุ้ยแทงเข่าขวาเตะซ้ายคืนครับสิทธิชัยมานี่ฮะ โอ้โห นี่พยายามคืนด้วยหมัดซ้ายนะหมัดซ้ายตรงอุ้ยกระโดดเข่าแทงเข่าขวาไปครับมาแมสโซ่ อุ้ยจิ้มขวาตรงเดินเตะคืนด้วยแข้งซ้ายครับสิทธิชัยอุ้ยกระโดดเข่าซ้ายมาสวยฮะจังหวะนี้ฮะอุ้ย มาจังหวะบวกครับอุ้ยจังหวะบวกโอ้โหอันตรายนะมา โอ้โหดูฮะ แลกอาวุธกันได้เดือดครับเพียงให้ยกแรกนะท่านผู้ชมเตะซ้ายแหมดอกนี้ติดครับ ต่อยซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้ฮะมาอุ้ยจับอุ้ยเอาไปคัดซ้ายขึ้นไปครับแม่โดนครับท่านผู้ชมโอ้โห ล่วงลงไปกองกับพื้นแค่นี้จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมโอ้โหมา ได้นับเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับยกที่หนึ่งครับอุ้ยดูฮะแกขึ้นมารวบรวมพลังอีกครั้งครับสิทธิชัยดูฮะมา ไม่ยอมครับนี่ครับรีบๆฟื้นฮะมาต่อครับแมสโซ่ บี้อย่างเดียวตอนนี้อุ้ยนาทีทองครับแม่ แกไม่ปล่อยนาทีทองแน่นอนครับดูครับเดิน อุ้ยจังหวะต่อยขวาสวยเข้ามาแมสโซ่ออกอาวุธได้รุนแรงนะจังหวะหมัดเข้าดูฮะท่านผู้ชมออกเป็นชุดฮะสิทธิชัยต้องกอดไว้ก่อนครับกอดไว้ก่อนให้ฟื้นครับให้ตัวเองฟื้นหน่อยฮะมา โอ้โห โดนหมัดท่านผู้ชมอุ้ยเสียบเข่าขวามาครับโอ้โห ต่อยวัดขวาตรงมีหนึ่งดอกครับเตะขวาอีกหนึ่งทีโอ้โหย้ำสิทธิชัยใหญ่เลยครับตอนนี้แมสโซ่ สิทธิชัยประคองตัวอยู่นะครับอุ้ยจังหวะเสียบเข่าซ้ายครับโอ้ยเกือบถึงหน้าสิทธิชัยฮะท่านผู้ชมเตะซ้ายคืนครับสิทธิชัยมา นี่ครับเตะซ้ายคืนตวัดการคอครับโอ้โหอย่าเผลอนะครับอย่าต่อยเผลอนะครับแมสโซ่นี่ฮะตวัดล่วงมาเป็นหลายรายแล้วครับจังหวะนี้ฮะมา โอ้ยคืนได้แข้งซ้ายครับเต็มพุงฮะ มา ดูฮะท่านผู้ชม แมสโซ่ได้นาทีทองครับไม่อุ้ยสิทธิชัยคืนด้วยหมัดซ้ายครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับแมสโซ่คืนด้วยหมัดขวาอุ้ยจังหวะ มาออกหมัดซ้ายครับทิ้งย่อครับแมสโซ่โอ้โหอุ้ยนี่ครับจังหวะต่อยซ้ายครับสวยครับอุ้ยยังไงแมสโซ่หนีออกห่างครับมาดูฮะ จังหวะจับโอ้เตะคืนในแข้งซ้ายหมดยกที่หนึ่งครับโอ้โหดูว่าท่านผู้ชมโอ้โห มาต่อเกมมาที่ยกที่สองฮะมา ตีจังหวะจับเสียบครับอุ้ยนี่ครับต่อยซ้ายเตะซ้ายหนึ่งทีครับสิทธิชัยโอ้โหดูฮะมาเตะซ้ายหนึ่งดอกครับมาจังหวะ เตะล่างนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับหวดล่างไปก่อนครับให้ระแวงบนนะให้เปิดการบนนี่จะพอเผลอเตะตวัดการคอครับนี่ครับคือจังหวะของสิทธิชัยเข้าทำนะฮะ อู้จังหวะจับมาตีเข่าขวาครับแมสโซ มา มันงานนี้ครับถีบออกครับสิทธิชัยเตะซ้ายอู้ยแกไม่บังครับท่านผู้ชมเตะซ้ายถึง2ดอกครับนี่ครับเบิร์นแข้งซ้ายอย่างเดียวครับสิทธิชัยเตะให้รู้จักครับดูฮะเตะซ้ายอู้ยมาเตะอัดแขนนะนี่ครับเตะล่างครับล่างสลับบนครับจังหวะจิ้มหมัดซ้ายสวยฮะโอ้โหดูฮะ มา เตะเหยียบอู้ยจิกเข่าซ้ายดอกนี้สวยครับมา เป่าปากแมสโซโอ้โหเอาสิทธิชัยย้ำมั้งฮะตอนนี้ฮะ ดูฮะจังหวะเข้าทำของสิทธิชัยนะฮะท่านผู้ชม จังหวะจิ้มซ้ายลำตัวครับนี่ครับประคัดขวาขึ้นไปครับเสียบเข่าซ้ายครับโอ้เสียบเข่าซ้ายนะท่านผู้ชม เอามา นี่ครับออกหมัดซ้ายครับคืนด้วยอัปคัดซ้ายหนึ่งทีครับเตะไม่เตะตรงนี้แทงเขาครับอุ้ยต่อหมัดซ้ายตรงครับ อุ้ยมาเป็นชุดเหมือนกันครับสิทธิชัยดูฮะ คืนทบต้นทบดอกครับยกนี้ฮะโอ้โห มา รวบรวมพลังอีกครั้งครับของสิทธิชัยฮะท่านผู้ชม แกไปพลาดโดนนับยกแรกนะฮะตีครับเตะโอ้ยเตะซ้ายขึ้นไปครับมาตีเสียงโอ้โหเสียบเข่าซ้ายเข้าขวาโอ้โหจังหวะนี้ฮะโอ้ยเสียบขวาขึ้นครับเกือบถึงหน้าสิทธิชัยอีกแล้วครับจังหวะต่อยขวาตรงของแมสโซ่ฮะ สิทธิชัยไม่สนครับตอนนี้ฮะ ไม่สนแล้วฮะ มาซ้อมมาเท่าไหร่ใช้ให้หมดครับ นี่ฮะเตะซ้ายโอ้โหเตะอัดแขนนะท่านผู้ชมต่อยซ้ายตรงอีกหนึ่งดอกนี่ครับจังหวะนี้โอ้โห เต็มเต็มนะท่านผู้ชมนี่ครับจิ้มซ้ายลำตัวแทงเข่าซ้ายหนึ่งทีสองทีครับท่านผู้ชมเสียบเข่าซ้ายสามทีโอ้โห มา เอามันละงานนี้ครับท่านผู้ชมแมสโซ่ถอยครับตอนนี้โอ้ยจุกครับท่านผู้ชมดูฮะ โอ้โหปักเขนเข่าอย่างเดียวครับ โดนเข่าเป็นไม่ได้ครับตัวงอครับของแมสโซ่นะท่านผู้ชม นี่ครับอุ้ยจังหวะทิ้งซ้ายครับไม่ถึงครับเตะซ้ายมาครับแมสโซ่นี่ครับคืนในแข้งซ้ายอุ้ยจังหวะเอามาคัดขวาครับแม่ย่ออีกแล้วครับท่านผู้ชมเซฮะเมามาครับเตะซ้ายหนึ่งทีจังหวะจิ้มซ้ายฮะเอามาทีทองครับจังหวะนี้ <laughs> ใช่ย้ำอาคามุมครับเสียบเข่าอุ้ยเสียบเข่าซ้ายท่านผู้ชมเข่าขวามาเป็นชุดครับต่อยซ้ายตรงทิ้งย่อครับเสียบเข่าซ้ายหนึ่งดอกโอ้โห โอ้ยโอ้เจ้าตัวต้องไปพาดขามุมครับแขนพักโอ้ยคลายฟันยางทิ้งฮะท่านผู้ชม ดูฮะว่าเอายังไงครับ <laughs> อุ้ยกรรมการต้องนับนะฮะมาอุ้ยไม่นับด้วยครับท่านผู้ชมมา ไม่นับก็สวยครับต่อยซ้ายหนึ่งทีโอ้โหดูฮะเสียบเข่าซ้ายเสียบโอ้ยไม่ได้เสียบจังหวะนี้โอ้ยอู้เจ้าตัวโอ้โหสารภาพนะครับจุกฮะท่านผู้ชม หนีไม่ออกนะฮะดูฮะโอ้โห อ่อนละทวยมาแล้วครับตอนนี้โตทิ่มซ้ายหนึ่งทีฮะมา ต่อยขวาซ้ายโอ้โหยำใหญ่เหมือนกันนะเอาคืนนะสีไทยเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โห นี่ครับโอ้ย มาอุ้ยแมสโซแกยังประคองตัวยืนอยู่ได้นะท่านผู้ชมไม่ยอมนอนครับกล่อมนอนยากจริงๆครับคนนี้ครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับนี่ครับจังหวะที่ออกหมัดของสีชัยฮะท่านผู้ชมจิ้มซ้ายลำตัวอีกแล้วนั่นนะครับอุ้ยมาจุกไปแล้วนะครับแมสโซโอ้โหเดินเข้าหามุมครับหมดยกที่สองครับโอ้โห มาต่อเกมมายกสุดท้ายยกที่สามท่านผู้ชม มาฮะ เตะซ้ายหลุดครับเตะซ้ายคืนครับมานี่เนี่ยนะครับโอ้โห เกือบยกที่สองเกือบเอาตัวไม่รอดครับจังหวะของแมสโซฮะโอ้โห โดนเข่าไปเยอะครับจังหวะบวกหมัดนะอุ้ยนะฮะยังอันตรายครับหมัดของแมสโซนะฮะ นี่ครับอุ้ยคัดขวาต่อยซ้ายตรงฮะแมสนี่ครับจิ้มซ้ายลำตัวอีกหนึ่งทีฮะจิ้มซ้ายอีกหนึ่งทีโอ้โหมาเป็นชุดครับนี่ครับจิ้มซ้ายเตะซ้ายคืนนะโอ้ยตามด้วยหมัดโอ้โหมาเป็นชุดโอ้โหเตะซ้ายหนึ่งทีก็ดูไม่ทันครับจังหวะมาออกอาวุธของสิทธิชัยท่านผู้ชมโอ้โหนี่หายใจทางไหนครับคู่นี้โอ้โหดูครับมา นี่ครับรวบรวมพลังอีกครั้งครับของสิทธิชัยครับแน่นอนจริงๆครับท่านผู้ชมเตะซ้ายโอ้โหเกือบถึงก้านคอครับ แมสโซต้องโยกหนีนะฮะต้องหลบฮะโอ้โหต้องถอยครับ โอ้โห มาเดิน ดูจังหวะ กันนี่ครับเคนอาวุธของสิทธิชัยครับท่านผู้ชมเตะซ้ายไปแล้วโอ้โหดูฮะมาบีอย่างเดียวครับไม่ให้หายใจครับเตะซ้ายหนึ่งทีฮะ อุ้ย ดูต่อยซ้าย <laughs> ต่อยซ้ายครับโอ้ จังหวะเสียบเข่าซ้ายดอกนี้ครับโอ้ยมาโอ้ยสุดยอดนะดูฮะ หนีไม่ออกนะครับแมสโซ่ นี่ครับอุ้ยต่อยซ้ายหนึ่งทีครับท่านผู้ชมมาเตะซ้าย จังหวะจับเสียบเข่าขวานี่แน่ครับอุ้ยอัดขามุมต่อยซ้ายหนึ่งทีอุ้ยเสียบขามุมครับอุ้ยดูฮะมา หนีไม่ออกแล้วนะครับ จะสารภาพยกอุ้ยเสียบเข่าซ้ายตรงนี้สวยครับอุ้ยเต็มแรงครับท่านผู้ชมรับไปเต็มพุงฮะโอ้โหเสียบขามุมครับ มา ดูฮะเตะซ้ายอีกแล้วครับโอ้ยแมสโซพยายามจะคืนด้วยหมัดนะท่านผู้ชมเตะซ้ายอีกแล้วโอ้ยโดนเตะอัดท่อนแขนไปเยอะครับโอ้ยต่อยหน้าหงายเลยท่านผู้ชมนี่ฮะอุ้ยไปรับเอาแขนไปรับแค่โอ้จังหวะนี้ครับโอ้ยออกซ้ายหน้าหงายเหมือนกันครับเตะซ้ายหนึ่งทีไม่ถึงครับมาในฮุกซ้ายอีกแล้วโอ้โหจังหวะกระโดดเข้ามานะครับ สิทธิชัยดักไว้แล้วครับนี่ครับจังหวะต่อยซ้ายครับต่อยซ้ายเนะโอ้โหสองทีฮะ อุ้ยโงนเงินหมดแล้วครับแมสโซ่โอ้ยเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหแกยังยืนอยู่ได้ครับท่านผู้ชมสุดยอดครับแมสโซ่ดูฮะเตะซ้ายอีกหนึ่งดอกครับโอ้โห โอ้ยพยายามคืนในแข้งขวาฮะท่านผู้ชม อุ้ยเตะขวาครับสิทธิชัยคืนในซ้ายทั้งแถบครับโอ้โห ต้องหนีครับแมสโซ่นี่ครับเตะซ้ายอัดแขนครับโอ้โหยกแขนไม่ขึ้นนะครับแมสโซ่ดูฮะ นี่ครับมวยหมัดต้องเตะอัดแขนฮะท่านผู้ชม โอ้ยแขนเขินยกไม่ขึ้นครับ จิ้มซ้ายลำตัวอีกหนึ่งดอกครับ เตะซ้ายหนึ่งทีโอ้โหมานี่ฮะถึงจะปลายยกดูฮะท่านผู้ชมไม่หมดนะครับสิทธิชัยดูฮะโอ้โห นี่ครับจังหวะเตะซ้ายหนึ่งทีฮะโอ้ย มาแมสโซ่มา มีหมดหรือยังครับหมดหรือยังครับมาเตะซ้ายครับอุ้ยจังหวะเตะขวาขึ้นของแมสโซ่นะฮะยังไม่ค่อยเข้าเป้าครับท่านผู้ชม นี่ครับดักด้วยซ้ายอีกแล้วครับมายังไม่ถึงครับ ดูครับท่านผู้ชม แมสโซ่ต้องหนีออกมาครับโอ้โหเป็นงั้นหายใจไม่ทันครับอู้หมดยกที่3ครับมา โอ้โห3ยกนะครับ ยกเอา ไม่พอครับขอต่ออีกหนึ่งยกครับโอ้โหเสมอครับมายกตัดสินครับท่านผู้ชมดูครับมาเตะซ้ายอีกแล้วครับท่านสิทธิชัยเตะซ้ายทั้งแถบครับดูครับมายังชิมไม่พอครับขอต่ออีกหน่อยครับว่าอย่างนั้นครับแมสโซ่ กรรมการก็ไม่เห็นใจแมสโซ่เลยครับโอ้โหเตะซ้ายอีกแล้วโอ้โหดูฮะโอ้ยเตะให้จารึกครับท่านผู้ชมดูแข้งของสิทธิชัยนะท่านผู้ชม นี่ครับจังหวะเตะซ้ายอีกแล้วโอ้ยเต็มแผ่นหลังฮะ นี่ครับโอ้ยคือในหมัดซ้ายอีกแล้วครับมา แมสโซ่ยังกล้ากลัวนะครับยังไม่ประติดประต่อของอาวุธนะท่านผู้ชม นี่ครับอู้จังหวะคืนนิ้วขวาไม่ถึงครับดอกนี้โอ้โหนี่ครับโยนเข่าซ้ายครับโอ้โห ดูฮะท่านผู้ชมความฟิตครับ ยังเหลือครับต่ออีกหนึ่งยกยังได้ครับนี่ฮะโอ้โหดูฮะดูการยืนระยะนะฮะแมสโซ่นี่โอนเอ็นหมดแล้วครับ ดูฮะ จังหวะต่อยซ้ายไปครับ นี่ฮะโอ้ยมาผลักไงท้องไงไส้ฮะแมสโซ่ มา ไม่พอใช่ไหมครับกรรมการ อยากจะดูให้มันชัดเจนครับว่าอย่างนั้นฮะดูฮะนี่ครับจังหวะดักออกซ้ายครับทีมเข่าขวาตามไปหนึ่งทีนี่ครับอีกสองทีครับมา โอ้โห สุดยอดฮะดูฮะ มายังไงครับ โยกเข้าหาฮะ โยกเข้าหาดักด้วยซ้ายครับอีกแล้วครับโอ้ยโอ้โหเตะซ้ายอีกแล้ว นี่ครับแมสโซพยายามคืนด้วยหมัดนะท่านผู้ชม เป่าปากหมดแล้วครับตอนนี้ไม่รู้จะเอาอาวุธไหนมาสู้กับสิทธิชัยครับนี่กระโดดเข่าแทงเข่าซ้ายดอกนี้สวยครับโอ้โหเต็มพุงอะมาชัดเจนพอหรือยังครับคณะกรรมการครับมาว่าอย่างนั้นครับโอ้โห นี่ฮะเตะให้จานเลยครับ ยกต่อย3ยกไม่พอนะครับขอต่อย1ยกครับเพื่อความชัดเจนครับ นี่ฮะ เตะขวาหลุดครับแมสโซโอนเอ็นหมดครับยืนไม่มีทรงแล้วท่านผู้ชม นี่ครับดักซ้ายครับสิทธิชัยครับ จังหวะนึกว่าจะเตะครับท่านผู้ชมเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหมานี่ครับจังหวะดาวบวกหมัดครับ ดูฮะมา โนนเงินหมดแล้วแมสโซโอ้โห โอ้ย โอ้โหกรรมการก็ใจร้ายเหลือเกินครับมา สิทธิชัยไม่นี่ครับโอ้เตะหนึ่งทีครับโอ้โหรับทั้งแขนนะท่านผู้ชม ขัดนะครับโอ้ยเตะอัดแขนฮะ นี่ฮะมวยหมัดต้องเตะอัดแขนครับต่อยซ้ายหนึ่งทีไม่อยากจะทำนะสิทธิชัย นี่ฮะ ดูฮะแมสโซพยายามเดินเข้ามานี่ดักด้วยซ้ายอย่างเดียวครับดูครับซ้ายทั้งแถบเข้าตลอดครับนี่ครับโอ้โหเต็มพุงฮะดอกนี้ฮะมา นี่โอ้โหดูฮะท่านผู้ชม มา มีอีกไหมครับแมสโซ ไม่รู้จะเอาอาวุธไหนมาสู้กับชัยเตะซ้ายหนึ่งทีครับต่อยขวาซ้ายตรงอีกแล้วครับโอ้โห ดูฮะท่านผู้ชม มา นี่ฮะ มา อุ้ยจังหวะออกซ้ายครับ ทิมขวามาหนึ่งทีครับโอ้ย จังหวะไม่อย่าเปิดหน้าครับมาปลายยกก็ตาม <laughs> โอ้โหอย่าไปประมาททางสีชัยล่อหงายมาหมดแล้ว มาไปปล่อยหน้าให้ต่อยครับหมดยกที่4ครับว่าอย่างนั้นยกที่4เลยนะท่านผู้ชม โอ้โห3ยกไม่พอขอต่อย1ยกครับโอ้ยมา โอ้โห ดูครับสีชัยก็เป็นฝ่ายเอาชนะแมสโซ่ไปนะครับในวันนั้นครับดูครับโอ้ยสุดเดือดครับท่านผู้ชม นี่คือภาพที่สีชัยโดนนับยกแรกนะท่านผู้ชมโอ้โหโดนหมัดของแมสโซ่ฮะจังหวะอัปคัดซ้ายขึ้นไปโอ้โห มา โดนหนึ่งนับในยกแรกนะท่านผู้ชม แต่แกรวบรวมนี่ครับพลังครับดูฮะเตะซ้ายของแกครับมา ทำให้แมสโซ่นี่อิดอิดอินเอียนไปเลยนะครับโอ้ยงนงกงนเงนมาโอ้โหว่าอย่างนั้นครับท่านผู้ชมดูฮะไปยังครับไปโอ้โหนี่กับฟ้าผ่ามา ดูเขาเตะอัดแขนนะผู้ชมล่างสลับบนของแกครับนี่ครับแทคติกการเข้าหาจังหวะคู่ต่อสู้ที่ ออกอาวุธหมัดได้รุนแรงนะท่านผู้ชมเตะอัดแขนครับโอ้ยทำให้แขนล้าปลายยกนี้ยกแขนไม่ขึ้นครับของแมสโซ่นะท่านผู้ชม นี่ครับเจ้าตัวเป่าปากโอ้โห มาโอ้โหสิทธิชัยครับชื่อนี้ครับท่านผู้ชม ถึงแม้ครับสิทธิชัยจะโดนแมสโซ่นะครับส่งลงนับตั้งแต่ยกแรกครับแต่ด้วยหัวใจนักสู้ของไทยเราครับมาเขาลุกขึ้นมาครับสู้จนยื้อไปถึงยกพิเศษนะว่ากันอย่างนั้นครับแล้วปิดบัญชีด้วยลูกแข้งเตะของซ้ายทรงพลังของเขาท่านผู้ชมฟาดสนั่ง ดังเวทีครับมาความจนจอมโหดยุโรปนี้ลงได้อย่างสะใจครับโอ้โหนี่แหละครับสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องครับนักรบผู้ไม่เคยยอมแพ้แม้กระทั่งตอนล้มครับและกลับขึ้นมายืนหยัดผู้เป็นนักชนะให้ทั้งโลกได้เห็นครับโอ้โหมาขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมไฟเดือดไฟนี้ครับถ้าอยากได้ความมันแบบนี้ครับกดติดตามกดไลค์แล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับสงครามบนเวทีที่ดุเดือดยิ่งกว่าเดิมครับท่านผู้ชม